สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม เมื่อนี้ผ่านมาพอดีเห็นรถเป็น บอกขายครับ โลคอป สี่ เอช เค ครับตัวนี้สองร้อยสิบแรงม้าเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปต่อรถดำต่อรถแห่ เก็บงานเรียบร้อยครับผม ต่อรถดำต่อรถแห่หรือว่าสิเฮ็ดรถล่องครับ สามารถ เอาไป ใส่งานได้เลย ตัวนี้หกเมตรยี่สิบนะครับเครื่อง ซี เอช เค สองร้อยสิบ ระบบเต็ม เอกสารอินไว้ครับ เครื่องแห้งๆเลย สวยงามครับดูสวยงามอยู่เครื่องแห้ง เกียร์ก็แห้งกิ๊กเลยเบิ้ง เบิ้งสภาพคัสซี่ครับผู้ใด ได้ไปนี่ถือว่า บ่ผิดหวังครับเบิ้งคัสซี่บ่มีสนิมเลย คัสซี่บ่มีสนิมเลยนะครับนี่นะ ให้เบิ้งข้างในครับ ตัวนี้เป็นเอกสารอินวอยครับหกเมตรยี่สิบเด้อครับความยาวคัสซี่ ผู้ใดอยากได้เอาไป ปั่นไปเฮ็ดรถดำรถ แห่ หรือว่าสิเอาไป เฮ็ดรถล่องก็ได้ครับเนี่ยยกกระบะมาใส่ได้เลย ตัวนี้เป็นเอกสารอินวอยนะครับ อินวอย พอดีเพิ่นล็อกประตูไว้บ่ได้เบิ่งข้างในข้างในอ่ะสวยงามครับ รถนอก อืมคัสซี่งามครับคัสซี่งาม ยาวพร้อมไหม ซี่ยาวพร้อม ซี เอช เค สองร้อยสิบแรงม้าครับ เห็นบ่ข้างในครับ สวยงามอยู่ ราวไฟ มีราวไฟข้างบนมีบันไดข้างครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสภาพรถ ยางหน้าก็ พอใส่ รถนอกด้วยครับรถนอกกันนี่ ซี เอช เค พร้อมใส่งานเลย แห่งดีครับเกียร์แห่งเครื่องแห่งดี คัสซี่เบื้องฟังนั่นปะนี่ ฟังนั่นกะ โอ้คัสซี่เนียนครับดีว่ะ คัสซี่เนียนๆเลยครับ คัสซี่เนียนๆ เอาไปปั่นได้เลยครับ ยางสวย ยางนอก ห้องหกน็อต ท่อตัวเอสครับ ท่อตัวเอส ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาแหละ เบรกกุ้ย เดี๋ยวเบิ่งคัสซี อืมคัสซีสวย ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาแหละ สี่แสนห้าหมื่นบาทครับมาต่อรองได้เลยนะครับเด้อ สี่แสนห้าหมื่นบาท ผู้ใดสนใจรถหัวลากคัสซีครับ โรโบคอปครับ สี่ เอช เค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับเอกสารดินไว้